พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมแถลงข่าวกรณีเว็บพนันออนไลน์ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองยืนยันว่าจากคดีนี้ทั้งหมดจะส่งให้ปปช.ทำคดีให้เกิดความยุติธรรมและได้มาตรฐานที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดภาพความขัดแย้งและพูดกันคนละทีรวมถึงหมายจับหมายเรียกทั้งหมดเป็นเรื่องของปปช.นะครับที่จะเป็นกระบวนการของกฎหมายซึ่งได้นำเรียนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วนอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบอกด้วยอีกบอกว่าหมายเรียกก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกไปแต่เนื่องจากตัวเองไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ยืนยันบอกว่าตัวเองยังไม่ได้รับหมายเรียกดังกล่าวเท่ากับว่าตัวเองยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจึงยังไม่เริ่มและตอนนี้ผบตร.พูดชัดว่าสำนวนทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับรัฐจะส่งไปให้ที่ปปช.ทำเพื่อให้สังคมเชื่อมั่นว่าไม่เกิดความขัดแย้งภายในองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหลังการแถลงข่าวก็มีภาพโอบเอวกันเพื่อเป็นความมั่นใจและก็เชื่อมั่นนะครับว่าทั้งสองท่านไม่มีความขัดแย้งกัน และล่าสุดครับคุณผู้ชมมีรายงานข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีมีการเรียกทั้งสองคนคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและมีรถของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเข้าไปพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีรายงานข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ทั้งสองคนเข้ามาช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีไปก่อนและก็มีการมอบหมายให้พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบตรไปรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรายงานข่าวล่าสุดออกมาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาครับ